รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อยธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เอ่อเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอ่อเอ๊ะตะหงวน ตั้งแต่เช้าแล้วแกยังไม่ได้กินข้าวเลย
รู้ได้ไงกินเมื่อเที่ยงนี้
มันไม่เห็นจะกินเลยหน้าทางแกหิว
บ่ายสองโมงก็กิน
เอาไปป้อนหงวนไป
กินแล้วจ้าคุณรัฐไม่ต้องห่วงตามสบายกินแล้ว
ดูแลสุขภาพนะกินยัง
อิ่มแล้วเนี่ยปวด
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
เออ สักกลินลูกรัก
ครับผม
กินปลาหน่อยสิลูก
โอ้ยผมไม่กินปลาเน่าครับผม
ปลาทอดสิลูก
โอ้มันเริ่มเน่าแล้วนะ
ไม่กินเหรอ
ไม่เอาครับ
โสวิตา อะไรอะไร
อะไรคะ
กินปลาหน่อยสิลูก
โอ้ช่วงนี้ไดเอทกับคุณพ่อหนูจะเน้นแต่ผักค่ะ
ไหนดิกิน
ไม่เอาเหรอ
โอเค พ่อเชื่อแล้วลูกพ่อเชื่อแล้ว อ๋อ <laughs> นังไข่มุก
หนูกินข้าวอยู่ค่ะปากไม่ว่างข้าวเต็มปากเลยค่ะ
มันกินแล้วอะ
พวกมึงนี่นะพึ่งไม่ได้สักตัว
ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเลยท่านนี่แหละหิวแล้วล่ะรู้อะ พัชราภา
อะไรพัชราภา
เอาพัชราภาก็อ้ำไงคะแค่นี้ก็ไม่รู้โง่
มึงด่าใครโง่มึงชักจะเอาใหญ่แล้วนะไข่มุกนะฮะเดี๋ยวนี้เล่นด้วยแล้วลามเป็นขี้กากเลยนะฮะไอ้งวน นี่ ว่างๆนะพามันไปอบรมสั่งสอนซะบ้างนะนี่จะขึ้นหัวอยู่แล้วมึงนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
อ๋อหนูไม่ชอบเล่นไฮโลอะค่ะหนูก็เลยไม่รู้ว่าที่ต่ำที่สูงเป็นยังไงอะค่ะ
เอ้ยไอ้มุกมึงยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย ด่ามันนี่
เดี๋ยวคืนนี้นะฉันจะทำโทษแก จะตีหลังให้ลายแล้วก็ลงมาที่ก้นแล้วจะตีเวียนอยู่นั่นหลังก้นก้นหลังก้นหลังหลังก้นนั่นน่ะ จนสว่างคาตาไม่ให้แกหลับแกนอน
โอ้โห
ทำไมโหดขนาดนี้ครับเนี่ยลุงหวน
ไม่โหดมันไม่จำ
ทำไมนุ่มๆโหดกว่านี้
หนูว่าสู้คนนะหนูว่าไม่ยอมคนหรอกหนูว่าสู้คนจะตาย
ไอ้ข้าก็พูดไปงั้นเองละใครจะกล้า
เอาเธออย่าคุยกันเลยในวงอาหารมันเสียมารยาทกินข้าวดีกว่า
นี่มึงยังไม่ลืมอีกเหรอเนี่ย อ้า โอ้โห มาช่วยเวลาทันพอดีเลยเอ้ากลับมาแล้วเหรอลูก
ยังไม่กลับเลยค่ะคุณพ่อยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยค่ะ
แล้วกูคุยอยู่กับใครอะเนี่ย
บ้านนี้สนุก
ไปไหนกันมาลูกไปไหนกันมานี่อุ้ยเหงื่อโซกกันมาเลยหิวหรือเปล่าลูก
หิวสิคะ
ยังไม่ได้กินอะไร
ยัง
มึงมานี่เลยมา มาลูกนั่ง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 
โอ้โห
เอาเอามามามา
อาหารเต็มโต๊ะเลยอ่ะสงสัยจะมีหลายอย่างหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกหมู
เฮ้ยไม่ใช่เล้งนี่ฟันพ่อ
ฟันเหรอนี่นักหวนกับข้าวมีอะไรบ้างแล้ว
กับข้าว
บนโต๊ะ
ปลาช่อนแปะซะ
มีอะไรบ้างหวนมีอะไรบ้าง
ปลาช่อนแปะซะ
มีอะไรบ้าง
เอ๊ะคุณท่านอย่าเตะเลย
หันไม่มองไงอ่ะ
เออมองบอกมองอาหาร
เอามีอะไรบ้างบอกกันดิ
มีปลาช่อนแปะซะ
และอะไรอีก
มะละผัดมะละผัดวิ่งวิ่ง
นั่งฟังอย่างเดียวหงวน
มันฟังอะไรเขาอ่ะ
กับข้าวมีอะไรบ้าง
เย้เย้เย้ปลาช่อนแปะซะมะละผัดไข่ปีกไก่แช่เหล้ากะเพราหมูสับเย้เย้ตับผัดเผ็ดเป็ดเต้าซี่กะหรี่โป๊ะแตกเย้เย้
โอ้
เย้ที่พูดมาทั้งหมดนี่มีหมดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่มีเย้
ไม่มีแล้วจะร้องแรปทำไมเนี่ยนังหวน
มันไม่มีอะไรพูด
โถไม่มีอะไรเอามีอะไรบนโต๊ะขออีกที
จำไม่ได้แล้วมึงฟังทำไมล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหเลิกพูดเรื่องอาหารดีกว่าว่าแต่ว่าเนี่ยเธอไปไหนมาจ๊ะเนี่ย
ก็ไปหางานทำไงคะพี่หมอ
เอาแล้วเธอไปหางานทำทำไมนี่เธอก็รู้ว่าฉันเลี้ยงเธอได้นะ
อ้าวก็ฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบแบบแบตังขอมือผัวแบตังขอมือผัวอย่างเดียว
แบตังขอมือ
แบตังขอมือผัว
แบมือขอตังผัวไง
เออไม่ชอบแบมือขอตังผัวไม่เหมือนฉันนี่ฉันขอตังผัวไอ้แมนสวนทุกเดือนเลยโอ้โหโอ้โห ด่าเขาไหมอ่ะ
โอ้โหโทษทีคุณเพื่อนก็คือแบบฉันสามารถทำหาหางานทำได้แล้วก็ไม่ต้องไปขอขอโอ้ยขออะไรนะ
ขอตังผัว
เออแบตังขอแบมือขอตังผัวเออ
คุณดุดดาวนี่สุดยอดเลยค่ะสุดยอดจริงๆไม่เหมือนแม่คุณดุดดาวเลยค่ะ
เออไม่เหมือนมึงที่ นี่ฉันแม่มานะ
หนูหมายถึงว่าคุณดุดดาวเขาเป็นคนดีหนูอยู่ทีมเขาค่ะ
เอาอยู่ทีมเขาใช่ไหมนี่แกอยู่ทีมฉันนะถูกแล้วอย่าห่างฉันเพราะว่าสิ้นเดือนเนี้ยคอยดูนะฉันจะเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐี
พี่ก็เช่นเดียวกัน
เฮ้ย คนละมุก
คนละมุก
ที่บอกว่าจะเป็นเศรษฐีเนี่ยเลขในขันน้ำมนต์หมอเหน่งใช่ไหม
งานงาน
โอ้ยนี่แต่ฉันว่าไม่แม่นหรอกเลขในขันเนี่ยที่แน่ๆเลยนะตุ๊กตาของโกหง ชัวร์ทุกงวด
จริงเหรอนะจริงเอ้าถ้าอย่างนั้นก็เมามาหน่อยสินางโสโครก
โส เฮ้ยโสพิตา
อ๋อ โสพิตา
เลขเด็ด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอลุกลุกลุก
อะไรครับ
สาวๆเขาจะคุยเรื่องเลขกันออกไป
อะไรวะเนี่ย
เขาจุดเทียนแล้วเขาก็เอา
ยังไงอะ
เอาเทียน
อะไรวะ
วนวนวนเออเขาก็หยด
เลขมันออกมาเป็นเลข
มันออกมาเป็นเลข
โอ้ยนี่มันบ้านหรือสมาคมบ้าหวยวะเนี่ย โอ้ตายตายตาย
ช่างเถอะปล่อยเขาเมาไปเถอะอย่าไปสนใจเลยใช่ได้เวลากินแล้วอ่ะ
สรุปแล้วคุณต้องกินกันได้
กินซะ
จริงเหรอ หวยหวย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยพวกแกเป็นใครพวกแกเป็นใคร
เออนั่นน่ะสินี่พวกแกสองคนนี่นะต้องคิดอะไรไม่ดีแน่เลยไม่งั้นไม่ปลอมตัวมารปภวิการอย่างนี้หรอก
ยามวิการ
โอ้ไม่มายามวิการแบบนี้หรอก
โอ้ยแกก็ปลอมตัวเหมือนฉันแหละ
เอางี้ ต่างคนต่างไม่รู้งั้นเรามาถอดแว่นพร้อมๆกันไหม
เฮ้ยทำไมต้องถอดด้วยอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวเสียงสูง คนได้ยินหมด
ถ้าไม่ถอดก็ไม่รู้สิยาว่าพวกเธอเป็นใคร
โอ้โห นี่เอาจริง จำกันไม่ได้จริงอะ
นี่ละครมันก็เหมือนลิเกใส่แว่นก็จำกันไม่ได้แล้ว
โอ้ ใส่แว่นโพกหัวปุ๊บ
เออจะจริงจังอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้โหอะถ้าถอดแว่นปุ๊บจะเห็นตัวจริง ถ้างั้น บอกมาถอดพร้อมกัน
งั้นถอดเลย
ฉันถอดเหรอ
เออแกถอดก่อน โอ้โห
อะไรอะ
ถอดแว่น
ขอถอดแว่น
ไหนลองดิถอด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 
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ถอดถอด
เอาละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตลกไม่เลิกจริงๆนะ
เออเอาอย่างนี้เอาแบบนับถอยหลังแล้วถอดพร้อมกันดีไหม
ได้มาสิมาสิ
มา
จะเล่น นับแล้วถอยหลังใช่ไหม
ใช่
ได้
เล่นพร้อมกัน
มา
หนึ่ง สอง สาม
ถอด
เว้ย
แก
หนึ่ง
ตายแล้วไม่น่าเชื่อพอถอดแว่นปุ๊บคุณแม่เจ๊หนึ่ง
เฮ้ยอุ้ยตายแล้วนี่
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใครเนี่ย
โอ้นี่ไง
คุณแม่
เอ๊ะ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 คิดไม่ดีอะไรกันใช่ไหม
อะไรไม่ใช่คิดไม่ดีฉันแค่จะมาขโมยตุ๊กตา
เฮ้ย นี่ไง แกคิดเหมือนฉันแล้วจะขโมยตุ๊กตา
อ้าว
อ๋อที่แท้แกสองคนที่คิดจะมาขโมยตุ๊กตาร้านโกหงใช่ไหมล่ะ
โอ้ยจะเสียงดังทำไมเนี่ย
ปากก็วาง
เดี๋ยวใครก็ได้ยินเขาหรอก
นี่นี่นี่
พวกปักไอ้นะคนมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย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 
อะไร
โอ้ยนี่เหงื่อเลือดว่ะไอ้มีชัย
หัวฉันโอ้ยงุ้มไม่ทันไม่ต้องกลัว เดี๋ยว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 
จ้าจ้าจ้า
แกสามคนมาทำอะไรเนี่ยฮะดึกดึกดื่นเนี่ยยืนกันเป็นผีขนุนเลยเนี่ย
โอ้ ผีขนุนบ้านแกสิไอไอไอมีชัยใหญ่แต่ฟัน
ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมาทำเรื่องไม่ดีแน่เลยใช่ไหม
ไม่ดีอะไรพูดแค่แค่จะมาขโมยตุ๊กตาที่ร้านโกหงเท่านั้นเอง
นี่ไงฉันว่าแล้วมันต้องเรื่องมันต้องเป็นเรื่องอัปมงคลแน่
ๆแหม แกไม่อยากได้
อยาก
แกอยากได้ไปทำไม
ให้โสพิตา
นี่มันตลกคณะอะไรเนี่ย
คณะหมูกรอบ
โอ้ยนี่นี่นี่พวกแกยังเล่นมุกเก่าๆแบบนี้อีกเลยนี่มันยุคทนายยุคทนาย
อะไร
อะไรอะไร
อะไรของแก
จะพูดอะไร
นี่พวกแกยังกล้าเล่นมุกเก่าๆแบบนี้อีกเลยนี่มันยุคไหนตอนไหนแล้วครับ
โอ้ไหนตอนไหนดูถูกมุกอย่างนี้ ของแกสนุกตายแล้วไอ้ตลกเฟซบุ๊ก
แหมไลฟ์สดจังเลยไอ้เตาถ่านสถานทุ่งเนี่ยบ้านผมนะบอกตรงๆเลยบ้านผมมีไร่สับปะเรือยังเล่นเลยมุกแบบเนี้ย
ขำตาย
เออ เอาอย่างนี้ ไหนๆก็ไหนๆละจับกันได้แล้วก็ไม่มีอะไรแยกย้ายกันไปนอนเถอะ
ยังกลับไม่ได้ฉันจะ The show must go on
โอ้โหคุณนายจะกินขนมโกก่อนนอน
ไอ้บ้าไหนๆก็รู้แล้วทำให้ถึงที่สุดเลยวันนี้ เรามารวมตัวกันเป็นแก๊งเดียวกันไปขโมยตุ๊กตา
โอ้ยไม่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  ผมไม่ขอร่วมแก๊งด้วยเพราะตอนนี้ผมเป็นคนดีแล้วถึงแม้ว่าในอดีตผมเคยเลว
โอ้ยโปรโมทเพลง
นี่นี่แหลมแหลมถามจริงๆเหอะเอ็งไม่อยากได้เงินเยอะๆไปให้นางไข่มุกหรือไงวะ
มันก็อยากได้อะแต่ว่า
ไม่มีแต่ หยุดเดี๋ยวนี้ทุกคนในเมื่อเรารู้แผนกันหมดแล้วเราจะต้องรวมเป็นแก๊งเดียวกันเพื่อขโมยตุ๊กตา ใครทรยศแก๊งนะฉันให้ผัวฉันจับเข้าคุกให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอ้แม่มันรู้นะผมว่าน่าจับอัมพาก่อนเลยแหละ
ไม่รู้แหละร่วมมือกันทำด้วยกันถ้าใครอยากถูกลอตเตอรี่ทุกงวดบอกกงๆตามฉันมา
ตรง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 
ตามฉันมา
อ่า วันนี้นะนี่ก็ดึกแล้วนะเดี๋ยวเตี่ยเนี่ยนะจะปิดล้างแล้วนะแต่เลือดต้องไปนองนะ แต่กล่องจะนองนะเพื่อสุขภาพหรือต้องแปรงฟังกล่องนองนะ นี่อ่ารีมากเลยรีมากเลยอืมแหมนี่บอกตรงนะเลือดนะใช้ยาสีฟันเปลืองมากเลยนะ ดูดิฟันใหญ่อย่างกระจอบเนี่ย เอางี้เดี๋ยวเอา ดักฟังให้
เฮีย
อ้าวคุยตรงนั้นมันไม่ได้ยินเข้ามาคุยใกล้ๆมา
ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
ร้านเฮียน่ากลัวเหรอ
ไม่คิ้วเฮียน่ากลัว
โอ้โห แหมแม่หนูนี่ปากดีเดี๋ยวพัดเอาคิ้วเกี่ยวเข้ามานี่เลยเนี่ย มีอะไร
ร้านเฮียไม่มีตู้เติมเงินเหรอคะ
ไม่มีอะทำไมหรือจะเติมเงินที่มือถือเหรอ
หนูจะฝากเงินค่ะ
เฮ้ยถ้าฝากเงินฝากกับอ้วกก็ได้
ไม่ได้ฝากแบบนั้นหนูหมายถึงฝากธนาคารผ่านตู้เติมเงิน
หนูเอ้ยนี่ถามจริงประสาทดีหรือเปล่าวะฮะมีที่ไหนมาฝากธนาคารกับตู้เติมเงินกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยเอ้ยซีซัวน่ะเรือ
เฮียนี่เชยจังเดี๋ยวนี้ธนาคารออมสินเขามีโครงการเด็กดีออมฟรีที่ตู้เติมเงินทั่วไทย
ไหนอะ
ว่าไม่เห็นมีเด็กเลยมีแต่ลื้ออยู่ตรงเนี้ยแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเด็กดีออมฟรีแล้วอย่างผู้ใหญ่ฝากได้ไหม
ฝากได้หมดทุกวัยเลยเฮียแต่สำหรับเด็กๆเยาวชนอายุ เจ็ดถึงยี่สิบ ปีฝากฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมออมเงินตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปผ่านตู้บุญเติมตู้เติมเงินสบายพัดตู้เติมดีที่สำคัญนะเฮีย ฝากได้ทั่วประเทศ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ฝากเงินกับธนาคารออมสินมันสะดวกสบายขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเรียกว่าออมเร็วทันใจไม่ต้องไปแบงค์แต่หนูว่าต้องไปแล้ว
เอ้าหนูจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปร้านที่เขามีตู้เติมเงินนะสิเฮียไว้เฮียติดตั้งเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูค่อยมาแล้วกันนะ
อ๋อจะไปเติมเงิน
ใช่
แล้วมีตังค์เติมหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีเลยเฮีย
อ่ายังไม่มีก็ไปหาเอาข้างหน้าลงไป
เฮีย
อะไรนะ ทำไมเฮียมันแป่งๆไงวะ อ่า นี่หนุ่มน้อยของเตีย นี่งวกนี้นะถ้าลือให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเตียเนี่ยนะจะซื้อบ้านให้หลังหนึ่งแล้วก็รถกระบะหนึ่งคัน เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ย จะถอยทำไมวะ ถ้าเองไม่ถอยนะป่านนี้ถึงตั้งนานแล้ว
เป็นโจรมันต้องระแวดระวังหน่อยสิ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ป่านนี้มันยังไม่นอนเลยอะ ทำไงเนี่ย
ฉันว่าพวกเรากลับกันก่อนเถอะพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าด้วยอะ
นี่ฉันลำบากขนาดนี้แล้วเว้ยใครจะกลับก็กลับไปเลยฉันไม่กลับ
แต่แต่ฉันง่วงมากนะแล้วฉันก็งงมากเลยว่าฉันมาทำไมเนี่ยจริงๆฉันก็รวยอยู่แล้วนะมาทำไมเนี่ย
ใช่มาทำไมฉันมาทำไม
วิ่งน่ารำคาญนี่ ไปเถียงกับตัวเองให้เสร็จก่อนขึ้นมาไป
เอาอย่างนี้ใครอยากจะกลับนะเชิญกลับไปเลยดีซะอีกตุ๊กตาตัวเนี้ยจะได้เป็นของฉันคนเดียว
เฮ้ย ได้ไงตุ๊กตาต้องเป็นของฉัน
เฮ้ย
ไม่ของฉัน
ของ
ฉัน ของฉันของฉัน
มันต้องเป็นของฉันเว้ย
ฉันนี่
ของฉัน
เฮ้ย
เอาอย่างนี้ใครอยากจะกลับนะเชิญกลับไปเลยดีซะอีกตุ๊กตาตัวเนี้ยจะได้เป็นของฉันคนเดียว
เฮ้ย ได้ไงตุ๊กตาต้องเป็นของฉัน
เฮ้ย
ไม่ของฉัน
ของ
ฉัน ของฉันของฉัน
มันต้องเป็นของฉันเว้ย
ฉันนี่
ของฉัน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ หรือว่าเป็นเสียงตุ๊กตาพูดได้
เห็นไหมบอกแล้วเถียงกันอยู่นั่นน่ะกัดกันอยู่นั่นน่ะกัดจนเฮียเขาได้ยินแล้วเนี่ยฮะจะทำไงอะทีเนี้ย
เอาไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เอ๊ะหรือว่าตุ๊กตาพูดได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องพิสูจน์กันหน่อยแล้วว่าเป็นเสียงตุ๊กตาหรือว่ามันเป็นเสียงใครกันวะพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย ไอ้หนู หมวกเนี่ยเตี่ยต้องถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งโอ้เจ๋งมากเลย ไอ้ยะนี่ถ้าเตี่ยถูกนี่นะแสดงว่าเตี่ยเป็นคงโชคดีโชคดีโชคดีไวยา ไอ้หนูเอ้ยต่อไปนี่นะเตี่ยเนี่ยนะจะต้องกลายเป็นเศรษฐีในซอย
สามล้าน
ในซอย
สามล้าน
ในซอย
สามล้าน
โอ้โห คิดจะมาขโมยตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่าคนที่จะขโมยตุ๊กตานี่คือแกใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ออกมาเลยพวกมึงออก
อ้าวอ้าวเห็นเหรอ
ไม่เห็นได้ไงอะหนวกหูไปหมดแล้วเนี่ย
แอบมา
ใครแอบมา
แอบกันอยู่
อันน่ะโหนี่กูได้ยินตั้งแต่มึงเดินเข้ามาแล้ว
เป็นเจ้าของบ้านที่เสียมารยาทมากเห็นขโมยทำไมเล่า
เนี่ย คิดจะขโมยตุ๊กตาอ้วเหรอ
อ่ะ
ไม่ได้แล้วฉันจะต้องเรียกตำรวจมาจับพวกแกพวกแกพวกแกโอ้ย
ทำไมกำลังสนุกเลยเฮ้ยอะ
เฮ้ยอะ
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 เดี๋ยวถีบเลย ไปไปไม่ต้องมาเล่นตำรวจตำรวจช่วยด้วยมาจับไอ้พวกหัวขโมย
นี่ไข่อะครับ
ท่านสีไง
สีไหนอะครับ
สีราชาชลบุรีไม่ดูป้ายชื่อเลย
หนูเอากาแฟมาให้ค่ะลองดูดดูสิคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไม่กินกาแฟแต่พี่ดูดอย่างอื่นได้ไหม
นี่อยู่นี่เว้ย
ผมเจ้าพนักงานนะครับผม
โอ้โหข่มนะมึงถอดชุดต่อยกับกูไหม
ใช่ใช่
ใจเย็น
ใจเย็น